อ๋อมากันต่อครับ ตอนนั้นพวกเราได้เลี้ยงไดโนเสาร์ไว้นะครับ นี่ครับมันได้โตเท่านี้แล้วนะครับ เป็นไงครับ และไทโรซอปก็ตัวเท่านี้นะครับ และลานนั้นครับ ผมจะลองเลี้ยงอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่ไม่ต้องให้อาหารไว้ครับ เห็นไหมครับ ตัวเล็กๆอ่ะ
บอกเรา
พี่คิมเขาบอกว่าไม่ต้องให้อาหารมันครับ เดี๋ยวมันโตเอง ผมจะลองดูนะครับ โอ้ มี skeleton อยู่ วันนี้ผมจะมาเล่นทหารจิ๋วกันนะครับ
หาที่แป๊บ
หาที่แป๊บหนึ่งนะครับ เราจะสร้างลานให้มันสู้กัน ลานนั้นไว้สำหรับ4ตัว แต่ก็ไม่รู้ใช้ดีกว่า ใช้แบ่งเป็นคนละหมู่
เอาแค่ตัวเดียวมา
วันนี้เราจะเอาแค่ตัวเดียวกันนะครับ เอาสีเหลืองกับสีแดงดีกว่าครับ เอ๊ะนี่มันสีส้ม เอ้ยหยิบผิด
ก็เนี่ยแหละ
แต่ก็เนี่ยแหละ นี่มัน เฮ้ยเกือบผิดอัน นี่แหละครับ แบ่งกันคนละสีครับ อ๋อ เราต้องให้ของกันคนละฝ่ายครับ
อาวุธมัน
ให้อาวุธมันไปนะครับ
อืม
ให้สติทมัน สติงมัน สติทมันไปนะครับ ให้ทอง ให้เหล็ก ให้เสื้อผ้า ขนวัวด้วยนะครับ พวกเราต้องอย่าลืมเนื้อวัว
แล้วก็
น้ำตาลสักหน่อย มันจะได้คึกๆกันนะครับ แล้วก็สเมลบอลนะครับ มันจะได้ทำให้ตัวหนึบๆนะครับ
นะ ขอเหล็ก
แค่นี้นะครับ ที่พวกเราจะให้มัน ให้กันคนละหนึ่ง
กลางโยนชุด
โยนชุดให้มันไป
แล้วก็
เอาไอ้สีส้มมันไปรับอ่ะ
วิฮังกี้
อุ้ย ไทแรโนซอท็อปเราฮังกี้ครับ มันหิวก็ต้องให้อาหารมันครับ เดี๋ยวนี้กิน เราต้องให้อาหารมันเยอะๆ เพราะขี้เกียจให้อีกรอบครับ ต้องให้มันเยอะๆสักหน่อย เอาไปซะ เอาไปซะ ก็กินซะ
นี่ตัวใหญ่
โอ้ ตัวใหญ่ไหมครับ เริ่มตัวโตกันนะครับ สองตัวพวกนี้
ต่อมา
สเมลบอลเอาไปจ้ะ
และเหล็ก
เหล็กก็ไปกันอีกคนละอันนะครับ แค่นี้แหละครับ
แล้วก็เอา ก้อนเกลือ
ลืมก้อนกรดไปเลยนะครับ ก้อนกรดมันจะทำให้ปลากันนะครับ แต่สนามนี้ผมขี้เกียจซ่อมผมเลยไม่ใช้ ของที่ได้จาก creeper
อันเนี้ยครับ
อันเนี้ยผมไม่อยากเอามานะครับ เพราะ gunpowder เนี่ยครับ
powder
มันจะระเบิดครับ ผมเลยไม่อยากใช้นะครับ เป็น creeper ขนาดย่อมได้เลยครับ
อะไรนะอ้อที่เรืองแสง
ที่เรืองแสงเอาไว้ให้นะครับ ไม่รู้จะทำอะไร แต่ก็แค่ให้ไปเถอะ เอาไปก้อนกรวด รับพัสดุด้วย หินเรืองแสงก้อนกรวดเก็บกันหมดแล้วนะ
ยังไม่เกี่ยวก้อน
ก้อนกรวดมันเก็บไปยังเนี่ย น่าจะเก็บกันเลยนะครับ
ไม่ฟังเลย
ทุกอย่างก็แค่นี้แหละครับ ต่อไปเราจะเปิดประตูแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม เอาแล้ว ต่อยกันแล้ว โอ้ย เอ้ย
ไม่หนุก
ไม่หนุกเลย เพราะมันมีสเมลบอลหนึบไว้ที่ขา
นะ
แต่สรุปว่าสีแดงชนะนะครับ แล้วก็วางไว้ครับ
จะไปวางข้างนอก
วางข้างนอกในที่ที่มันน่าจะสู้กันดีกว่านี้
จะไม่ใช้อาวุธนะครับมันสนุกกัน
เราจะไม่ใช้อาวุธกันนะครับ มันจะได้หนุกๆกว่านี้ เอ้ยเอาเลย เอ้ย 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 เฮ้ สีแดงชนะ เอ้ย สีแดง สีเหลืองชนะ
เฮ้ย
ไปไหน ตายซะ โอ้ ตัวใหญ่ขึ้นไหมครับ ลองไปดูไดโนเสาร์ตัวใหญ่ของเรากันบ้างนะครับ ที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ดูเซนซอบ โอ้ กินหมดแล้ว ตัวใหญ่ขึ้นเลยนะ นี่ทุกก็ยังอยู่ในซอกเดิมครับ
อ๋อ จะสอนทำ
จะสอนทำเครื่องยิงธนูไฟนะครับ
ไปดูจากคลิปคนหนึ่ง
ผมมีดูจากคลิปคนหนึ่งมา
ก็เลยอยากมา
จะมาทำให้ดูมั่งนะครับ
แต่นี้จะเป็นแบบยิ่ง
แต่อันนี้จะยิงโลเป็นชุดเลยนะครับ ไม่เหมือนของคนอื่นๆนะครับ กว่าจะทำโอ้โหนานมากครับ ที่ต้องเตรียม ที่ขุดเอามาขุดไว้นะครับ เอาหินมาเพื่อไว้จัดเรียงข้างหลังนะครับ วันนี้เราขุดไปนะครับ
เอ้า
เฮ้ย วางผิด <laughs> โทษทีครับ วางผิดที่ครับ
คุณอย่าสงสัยว่าทำไมของผมมัน
คุณอย่าสงสัยว่าทำไมของผมมันเป็น1111พอผม
กดชิปซ้าย
กดชิปซ้ายนะครับ
ชิปซ้ายเป็นของอมตะ
ชิปซ้ายจะเป็นของอมตะของไม่มีวันหมดนะครับ แล้วก็สร้างของยาวมาต่อกันนี้เลยครับ เอ๊ะพอป่ะเนี่ย
น่าจะพอ
น่าจะพอนะเนี่ย
วางให้ได้อย่างนี้
วางให้ได้กันเป็นอย่างนี้นะครับ
รูปอย่างนี้
รูปอย่างนี้นะครับ
เราจะใส่ธนู
ใส่ธนูเข้าไปกันเลยนะครับ ผมขี้เกียจดึงอย่างนี้ครับ แต่ไอ้อย่างนี้มันกดชิปเอาไม่ได้ครับ เซ็งครับ
อุ้ย ให้ดูสิเราสร้างอะไรก็ได้
ต่อไปผมจะวางลาวานะครับ
ไหน
เราต้องเอาป้ายมากันนะครับ ป้ายมาวางให้เต็มแนวนะครับ
ปลูกกล้วยแทนปลูกกล้วย โอ้โห
แล้วก็จะวางลาวากันนะครับ ต้องวางป้ายก่อนนะครับ สิ่งสำคัญที่สุด เอ้า ทำไมน้ำมันเหลือแค่เนี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาย ตาย
เออ
โอ้ย ไม่ได้เป็นอมตะ อมตะดีกว่า ใส่แค่อย่างเดียวก็จบแล้ว
ถ้าคุณอยากเป็นอมตะ
ถ้าคุณอยากเป็นอมตะ คุณก็กดชิปเอานะครับ นี่ครับ หา อมตะครับ ไม่เป็นไรครับ โดนลาวาก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วทีนี้จะเข้ายังไงเนี่ย เข้าไปทางปากช่องเดี๋ยว ปากช่องทางที่ไว้ให้สัตว์เข้า เราจะเข้าไปกันนะครับ ป๊าบ ไปอยู่ไหน ตรงนี้ต้องขุดออกนะครับ ให้แล้วเอาเป็นหินแทน พอจะได้วางป้าย เอ๊ะ วางป้ายมันวางอยู่ข้างบน
อืม
แต่ขุดออกให้หมดเลย ลาวามันยาวได้3หรือ4ช่องนี่แหละครับ3หรือ4ช่องเนี่ยครับผมจำไม่ได้
แล้วคุณหาใช้มือ
เฮ้ยโทษทีครับผมวางผิดช่องครับต้องวางไปชั้นบนกว่านี้นะครับ ไม่ใช่ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอคิดสักครู่หนึ่งนะครับ
แต่เราต้องเอาลาวาอยู่หน้านี้แล้วแต่จะไม่มีแล้วแต่ จะไม่มี เราจะให้ดูอันนี้ แค่วางลงข้างล่าง วางได้วางได้แต่ วางได้ วางได้
เอ้ยไฟเต็มตัวเลย
วางได้วาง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 
ว้าวมีแกะด้วย
เอาหินออกนะ เอาหินออกเอาป้ายอยู่ข้างล่างป้ายอยู่ข้างล่าง ป้ายอยู่ข้างล่างนี่เหมือนเดิม ป้ายอยู่ข้างล่างก่อน ป้ายอยู่นี่ได้ไม่ใช่ป้ายอยู่นี้ ไม่ต้องตรงนี้ไม่ได้ปลูกไม่ได้
ตรงนี้เราต้องไม่ให้มีกระจกเลยนะครับ
นี่เลย
นี่เลยครับต่อไปเราจะวางลาวากันนะครับ
นี่ครับ
นี่ครับเสร็จแล้วครับเอ้ยลาวามันกี่ช่องกัน ถ้าทำป้ายเลยมันไม่สวยน่าจะขุดออก
เนี่ย
แต่ยังไงอย่างนี้ก็แหละไม่ขี้เกียจเข้าไปขุดแล้ว ต่อไปแล้วก็วางแผงวงจรกันนะครับ แผงวงจรถ้าดูกันดีๆมันจะมีลูกศรบอกอยู่นะครับ
ที่พี่แท็กเขาบอก
ที่พี่แท็กเขาบอกกันมานะครับมันจะมีลูกศรอยู่นะครับ
เนี่ยเนาะ นี่ครับวางไว้เลยเนาะเนี่ยเห็นไหมครับจะมีลูกศร
มันจะมีลูกศรอยู่นะครับชี้ไปทางนู้นนะครับ วางให้ได้3อันนะครับ แล้วเราก็ลองทดสอบกันดูนะครับ
อืม
นี่ครับธนูไฟครับ ยิงธนูเป็นชุดเลยครับ ตัดวงจรกัน
โอ้
ลืมใส่ไปช่องหนึ่งครับ ธนูไฟดูเหมือนจะร้อน แต่ยังไงพวกเราก็เข้าไปเก็บได้นะครับ ดูครับ ตืดตืดไทแรนโนซอรัสหิวนะ ขอไปก่อน โน มืดซะแล้ว
ก็ปรับให้เป็นเช้า
งั้นเราก็ต้องกลับปรับให้เป็นเช้านะครับ
Time Day
Time Day ครับ เช้าแล้วครับ ว้าว แมงมุม ตัวอะไรก็เพิ่มปีกอะ โอ้ มังกร หิว โอ้ ตัวใหญ่ต้องเอาอาหารให้เยอะๆแล้ว เอาไปซะวันนี้ชุดใหญ่จัดเต็มให้อิ่ม
แต่ถ้าคุณไม่มี
ถ้าคนไม่มีก็ให้แค่อย่างละอันก็พอเลยนะครับ ผมโปรนะครับ มันจะมากินมาเด้อ ต่อไปเราก็ไปเช็คตรวจอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ธนูไฟไม่ต้องไปเก็บแล้ว เราจะไปเสก creeper กันเลยนะครับ แต่มาเช็คเอาดีกว่า เห็นไหมครับวงจรอยู่นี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 ่อย่างนั้นแหละครับ
ผมจะสอน
ผมจะสอนเสก creeper กันนะครับ ถ้าใครยังไม่เป็นดู ตรงนี้กันเลยนะครับ
อืม
ดูก่อนไม่ใช่เตียไปเดี๋ยวระเบิดฟาร์มของพี่แท็กเขา
เริ่มแรก
เริ่มแรกเราก็กด S P A W N กันนะครับ
KRISPA
N
นี่
นี่นะครับ แล้วก็ spacebar แล้วก็พิมพ์ creeper นะครับ C R E E P E R นะครับ แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็มาเสกสักกี่ตัวก็ได้ครับ ตามใจคนนี่สัก100ตัวครับ นี่ครับได้ creeper 100ตัวแล้วครับ เฮ้ยแหลก แหลกแหลก แล้วก็เดินมาอยู่ตรงนี้กันนะครับ เลี้ยวเข้าไปพวกหนูเข้าไปกัน มากันต่อครับ นี่ครับเต็มเลยครับ creeper เดี๋ยวมาให้ต่อวงจรครับยิงเลยครับจิ้วจิ้วฮ่าฮ่า เป็นไงครับเสียงไหมครับพอมันขึ้นมามันก็โดนลาวาครับ สี่ที่ยิงธนูไปจิ้วจิ้ว ฮ่าฮ่า บวกกับ ของพี่แท็กลาวาข้างล่างบวกกับการยิงธนูไฟของผมนี่เจ๋งครับฮ่าฮ่าฮ่า ก็ หมดแล้ว หายไปไหนกันหมดหมดเลยแค่เนี้ย ได้แล้ว ต้องเข้าไปเก็บก่อนกันนะครับเก็บอุ้ยอุ้ยลืมปิดของ ของพี่แท็กไว้ตรงนี้เราก็ต้องปิดครับ เห็นไหมครับ TNT เพียบเลยครับ gunpowder เพียบเลยครับ ผมวันนี้ผมเอามาจากพี่แท็กกันนะครับ และเอามารวมกับของผมที่มาดูจากคนอื่นกันมานะครับเป็นไงครับ ธนูไฟแบบรัวครับเป็นชุดเลยครับ ต่อไปเราจะมาเสกตัวหนึ่งให้คนดูกันนะครับ มันเรียกว่าพิกซอมบี้ครับ มันไม่ก
ไม่ใช่สิ
ลัวไฟนะครับมันไม่กลัวลาวานะครับมันอยู่กระจุกกันโอ้โหสุดยอดครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ลงไปซะ ลงมาลงมาจะเสกพวกอื่นแล้ว ลงมาลงมาลงมา
นี่ครับ
นี่ครับ SPAWN
หาย ก็บอกพิมพ์พริก
ซอมบี้นะครับ
50ตัวพอ
50ตัวพอเอ้ย
20
20พอครับ แล้วเราก็ต่อยตัวหนึ่งแล้วมันก็จะวู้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 ใส่เราครับ มานี่ มานี่เข้าไปให้หมดเข้าไปกันให้หมดเข้าไปกันให้หมดเข้าไปกันให้หมดเข้าไปเลย เกี่ยมจัดครับ เข้าไปเข้าไป creeper ก็อีกตัวหนึ่งมาเร็ว เขาบูอยู่แล้วแหละครับ นี่ครับมาดูกันนะครับ ลองไปดูกันนะครับเห็นอะไรที่หมุนติ้วเหมือนโดนลาวาแต่ไม่เป็นไรไหมครับ นั่นแหละครับคือซอมบี้หมูนะครับมันไม่กลัวลาวาครับแล้วก็เลยต้องเอาธนูไฟยิงใส่มัน แต่มันก็หมดไปแล้วครับเราก็ควรตัด เห็นไหมครับซอมบี้หมูมันไม่กลัวลาวากันนะครับ
ถ้าซอมบี้ตัวใหญ่ทำยังไงชื่อว่า
มีคนบางคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าซอมบี้ตัวใหญ่ งั้นพิมพ์ยังไง เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูนะครับ A W N
SPAWNGIA
G I A N T G I A N T นะครับ
GIANT
เนี่ยครับ
หนึ่ง
แล้วก็หนึ่งตัวพอครับ นี่ครับ นี่ครับซอมบี้ตัวใหญ่ครับ
ต้องการอาวุธ
อาวุธอยู่ไหน
เอา
ใช่ ธนู
ธนูอะไรเนี่ย
ธนูนี้ทำให้ยิงคนตัวอื่นกลายเป็นไก่นะครับ แต่ตัวนี้ตัวมันใหญ่
อ๋อนี่
เอาอื่นดีกว่า
อะไรเนี่ย
อันนี้ทำให้พื้นกลายเป็นหินเขียวนะครับ เดี๋ยวซอมบี้เกิดนะครับ ถ้ายิงเยอะ
ประมาณนี้
อันนี้ธนูไฟนะครับ เอ๊ะธนูธนูอะไรก็ไม่รู้ ยิงทะลุมันอีกครับ มันอึดครับ
ธนูดีที่นี่
นี่ครับธนูที่ดีครับ ธนูไฟเลยครับ เอามันให้
นี่
อันนี้ ยิงเป็น ยิงปักพื้นจะเป็นไอ้นี่ครับ กลายเป็นไม้ไฟนะครับ ไม่เอาครับ
ไหนธนู TNT
ธนู TNT อยู่ตรงนี้ครับ ยิงโหดนะครับ บูม
ตาย
ไม่ตาย เอาไปอีกสักชุด เฮ้ย ไม่ตาย งั้นเราก็ต้องลองใช้ดาบไปบู๊กับมันดูนะครับ
ดาบเพชร
ดาบเพชรครับ
เอ๊ะชุดไหนไปไหน
ชุดหาย
ตบ
ตบตายครับ เรียบ
อะไร
ไม่ได้ของเลยนะครับ
แค่สนุกเล่นๆ
แค่สนุกไปเล่นๆนะครับ เรามาดูไทโรซอรัสกับตัวไดโนเสาร์ตัวเล็กๆที่พวกเราเลี้ยงไว้กันนะครับ ว่าตัวโตขนาดไหน โอ้ ตัวโตมากเลยไหมครับ เดี๋ยวโอ้โห สุดยอดครับ ดูไทโรซอรัสสิ โตมากเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โห สุดยอดครับ ลองไปดูไดโนเสาร์ตัวใหญ่ไหมครับ ยังตัวเล็กเหมือนเดิม ยังได้อยู่คนเดียวโดดเดี่ยว เพราะว่าตัวมันใหญ่เวกเลยครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ